เป็นร้านอาหารอิซากายะญี่ปุ่นฟิวชั่นนะ
นี้ไม่เบื่อรูปสวยจึ้งอาหารดีเวอร์ The Hidden Gem อยากได้ดินเนอร์โรแมนติกไม่ต้องเกร็งมาทางนี้เลย GrillHigh Izakaya ฟีลอบอุ่นละมุนหัวใจ Homemade Set ปลาดิบเต๋าพรีเมียมกินคู่กับข้าวญี่ปุ่น สาหร่าย DIY แบบสับ คัตสึด้งถ้วยใหญ่ หมูทอดชิ้นโต ไข่ละมุนลิ้น ฟีลโฮมเมดอุ่นใจ Lychee Mocktail สีชมพูละลายหัวใจ หวานละมุนสดใส ถ่ายรูปขึ้นกล้องสุดๆ Northern Light Mocktail ม็อกเทลสีฟ้าสดใส ปลุกพลังด้าน fresh สายโซเชียลต้องโดน Sushi Taco Ebi Katsu Fried Maki Unagi Tamago Fried Maki คัดมาแล้วว่าฟิน กินก็โดน ถ่ายมาก็ปัง ฟีลดีทุกโต๊ะเลย ดินเนอร์ที่ใช่อาหารอร่อยบรรยากาศโดนๆ และคนข้างๆก็สำคัญ พิกัดอยู่ในแคปชั่น